สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมบาสจากช่อง Bastien Gamer เช่นเคยนะครับวันนี้ก็เกม Minecraft นะครับใน อ่าซีรีส์เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบแปด จุดเออก็มันก็คือ หนึ่งจุดสิบแปด แล้วแหละเอาเป็นว่าเรามาต่อกัน อี พี สอง กันเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราถอดไปแล้วนะครับ นะเหล็กที่ได้จาก อี พี ที่แล้ว เราจะมาทำการทำชุดไม่เอาดีกว่าทำถังเก็บลาวาดีกว่า มาถังทำถังไว้สักสองถังนะครับ เอาไว้เก็บลาวากับน้ำนะ แล้วก็ โคตรร้อนเลย เดี๋ยวผมต้องลงไปข้างล่างอีกนะ เพราะงั้นเราก็ต้องทำ pickaxe เพิ่มอีกสองอัน แล้วก็ทำ เราเริ่มขาดไม้แล้วอะ เราทำซัดเพิ่มกัน เหมืองมันใหญ่มาก เราต้องทำท็อตเพิ่มเยอะๆเลย โอเค สวย ไป เราลงข้างล่างกันดีกว่า อาหารเริ่มขาดแคลนมาก อย่างมากเลยแหละ อุ๊ยจุ๊บ เกือบ อุ๊ย อื้อหือ เกือบรอบสอง โอ้ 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 น่ากลัว น่ากลัว เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องตักน้ำแมวน้ำตรงนี้ได้ไหมอะ ขอน้ำหน่อย โอเค เราลงไปข้างล่างกันดีกว่ามา ผมพร้อมลุยแล้ว อุ้ยจุ๊บ ปึ๊บ อุ้ย ชิต here we go again Creeper Creeper มา มาดิวะ ก็มาดิวะ อืม อืม เออ โอเค นี่น่าจะเป็นทองนะครับ เราน่าจะยังขุดไม่ได้ เดี๋ยวขอปักไฟแถวๆนี้ก่อน มันเป็นที่แลนด์มาร์คเรา เรา เนี่ยอะไรเนี่ย วัด หมึกเหลืองแสง อี พี นั้นตายแล้วแน่เลย ไม่นะ เราขอวิ่งปักไฟก่อนแม่งอย่างมืด อุ้ย คุณผู้ชมครับดูที่เราเจออะไร เราเจอ diamond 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 เราไม่ได้เอาที่ขุดไอ้นี่มา โอเค เราเจอลาวาละ เฮ้ย นี่มันวายเท่าไหร่อ่ะ โอ้ my god diamond my god อุ้ยสองอุ้ยสามเม็ด โอเค มีแค่สามเม็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปขุด ว้า อี พี สองก็เจอของดีเลย มา เนี่ยอะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย มันคือเสาอะไรเนี่ยฮะ ปักไว้ก่อน หินมันหนามาก เฮ้ย อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกินเสียของ โอ้ เรายังมีแอปเปิล stack ไว้อยู่ในกล่องอีกนะครับ พอดีผมขึ้นไปขุดไม้เพิ่ม ว้าว โอเค ซอมบี้ หาเรื่องกันเหรอ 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 หา อุ๊ย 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 ผมเห็น creeper ขอปักไฟฝั่งนี้ด้วยนะครับ มันอันตรายมาก เดสโต ชิต เกือบสู่ขีดแล้วไหมล่ะ โอเค ตรงนี้มี เราลองปัก เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ my gosh โอ้ my gosh เจอ diamond อีกอัน ฮัลโหล ดวงทั้งปี พี่หมดไปกับอะไรพันนี้ โอ้ย ทอดหมด โอ้ โอ้ยไอ้ยังมียังมียังมีตกใจตกใจ โอ้โห ที่กล่องเคาน์เตอร์แล้วนะ เกลือเอา เกลือเอา My god น่าใช่ diamond นะนะไม่ใช่ที่ผมผมเศร้าอ่ะ นั่นมันเรืองแสงเดียวเดี๋ยวเราขอ ปักไฟให้หมดก่อนเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ what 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 ลบห้าสิบสี่ นี่ diamond มันเจอง่ายขนาดนี้แล้วเหรอ ไม่ก็ มีเม็ดเดียวด้วย อะไรครับเนี่ย นี่ก็เจอก็เจอเป็นขโยงเลยฮัลโหล อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโจดโจด โจดโจด โจดโจดหืมหืม หืมหืม มาดิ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 เบน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลุม ไปแล้วจ้า อยู่ไม่ได้ ว่าอะไรน่ะ กี่ตัวน่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสู้ไหนก็เราต้องเข้าไปแจมเว้ย สวย แม่นมาก สวยยิงกัน ชิป ชิปหายแล้ว ผมว่าเรารีบขึ้นข้างบนก่อนก่อนที่เรากำลังจะตายกันดีกว่าไป เนี่ยอะไรเนี่ยมึงเรืองแสงเหรอ เฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ อุ้ยเชี่ย เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ ครับ เวนเอ้ยเกิดไหนเนี่ย เวลว่าโอ้โหกูจ่ายเก็บได้ตั้งสิบแปดแล้ว ไม่ทำกันอย่างนี้เฮ้ยโอ้โห เนี่ย นั่งอาทิตย์แบบปิดพัดลมแป๊บเดียวเนี่ยมันเหงื่อไหลซก ของ ของผม โอ้เกือบตายอีกรอบ ของหายไปเนี่ย ของหาย ของหาย ไม่ไหลลงลาวาใช่ไหมอ่ะ ถังน้ำเราหาย เดี๋ยวนะ นี่ตาบอดเหรอเนี่ยคืออะไรเดินปากไฟเห็นอันนู้นปากไฟ โอเคครับ <laughs> ตาโคตรจะบอดอ่ะแม่งมีไดมอนด์ตรงนี้อีกเม็ดหนึ่ง อะไรครับเนี่ย เอา ว้า อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไงของโอเคมีกระจายมาตรงนี้ โอ้แล้วมันไปไหนหรออ่ะ อุ้ย มันลงลาวาไปแล้วแน่เลยโอ้แล้วแบบโอ้โหอนาถแท้ อย่าบอกนะทางลาวาลงไปในลาวาแล้วอะ โอเคยังอยู่ พอคุยกันได้นะ แต่ถังน้ำเราหายอะหายไปตลอดกาลเลยอะ ว้า โฮลี <laughs> ปรับไฟไม่สว่างหรือว่าไงวะนะ แม่งเจอมันอีก มันโผล่มาจากไหนอะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ มันไปทางนี้ด้วยเหรอ โอ้ โหโอ้ย เอ้าล่วง โอ้ เหงื่อไหลเป็นน้ำเลยห้องมันร้อนขนาดนี้เลยเนี่ย อุ้ย เหงื่อไหลเยอะออกกำลังกาย โอเคมีเด็ก มีเด็กตรงนั้น นี่ออกกำลังกายนี่เหงื่อยังไม่เยอะขนาดนี้เนี่ยอะไรวะเนี่ย นี่มันคือมิติใหม่แห่งการออกกำลังกายนะครับนั่งเล่นเกม นั่งเล่นคอมอยู่ในห้องโดยไม่ต้องเปิดพัดลม โคตรร้อนเลย อ่าแล้วผมไปฟังคลิปแรกมาละ เสียงคีย์บอร์ดเข้าอย่างดังเลยเนี่ยพออัดด้วย Windows แล้วมันเก็บแบบ surround เกินไปอ่ะ ผมเบาเสียงไม่ได้ด้วย เซ็งเลย ร้อนมาก แต่ก็ต้องทนนะนะเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นมานิดนึง ใช่ครับว่าดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่งั้นไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะไม่งั้นดีมานิดเดียว เวน เศร้า ไปเผาเหล็กกัน ก็กล่องนี้เก็บแล้วก็เหล็กมาสามอัน สี่หกไปเลย เพราะเราจะทำถังใหม่หนึ่งถัง แล้วก็ ที่ขุด ไป แล้วเราก็ลงไปลุยเอาไดมอนด์กัน ถือถังเตรียมไว้ด้วย เราจะลงแบบฉุกเฉินด่วนไวทันใจวัยรุ่น โดยการโอ้ย แมว ปั๊บ โอ้ตรงนี้มีเหล็กด้วยเหรอ โอเคผมว่าผมรู้แล้ว skeleton มาจากไหนเนี่ย มันมาจากตรงนี้แหละตรงนี้แหละ โอเคสาธุขอให้ได้ fortune ไม่ก็ซ่อมแซมอะ พระเจ้าประทานพรจริงๆเลยครับ ตาจะบอด อะไรอะไรอะไรครับเนี่ย ทำไมมากันเยอะจังทำไมมากันเยอะจัง อืม อืม อืมบวกไปละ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  อืมมาเยอะไม่เคยกลัวฮะ กลัวไม่มา พระเจ้าประทานพรลาพิษมาให้เราแล้วนะครับอืม แต่ดูจะได้อะไรอยากได้อะไรก็ได้เนี่ยขอบคุณครับ โอเคขึ้นข้างบนกันดีกว่า อุ๊ย อุ๊ย แหมปากกลัวระดับสองร้อย ปึ๊บปึ๊บเอาติด ติด ดีเด ติดอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย เราได้ diamond มาแล้วเดี๋ยวกินแอปเปิลก่อนแอปเปิลมันโอเคเพิ่มสองลูก โอเค เราต้องทำที่ขุดกับ ที่ขุด diamond ว้าแล้วก็เก็บ ชื่นใจละ แล้วเราก็ แบ่งไม้เผาเพื่อเป็นทานเผาซะ ไม้จะหมดอ่ะเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปตัดแล้วแหละ โอ้ย ไป เราไปขุด ขุดอะไรนะลืมอ๋อใช่ใช่ใช่ขุด ขุดลาวา ครับ ลืมลืมลืม ห้ามตายนะเราเนี่ย ตายแล้ว pickaxe ตกนี่คือเสียใจมากนะ diamond สามก้อนแรกของชีวิต มันต้องใช้ diamond หนึ่งหรือ diamond สองวะ งาช่างมันค่อยไปดู นั่นสิหาสมุดจากไหน เอาละเราต้องทำฟาร์มเลี้ยงวัวกันแล้ว ว้าร้อน ว้าร้อนเอาไม่ใช่บ่น บ่นแล้วมันหายร้อนไหมฮัลโหล เราขึ้นข้างบนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องตัดไม้อ่ะเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันต่อเลยแล้วกันเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆละ ไม้คือไม้เราจะหมดแอปเปิลเราก็จะหมด <sighs> ดีหน่อยนะเรามีมดเรามีมดตัดต้นไม้อ่ะไม่งั้นแบบแย่มาก นั่งไล่ตัดอยู่ตายตาย เวลสิบสองแล้วกลับมาอย่างรวดเร็ว เอ่อ นี่ไง มันใช้สี่สมุดหนึ่งเพชรสอง โอเค เลย เก็บของดีกว่า แล้วไปตัดไม้ดีกว่า ปวดกระบาลเราเอา ขวานเหล็กไปเลยแล้วกัน อะไรวะ แม่ง ใช้อะไรเยอะแยะ เช้ายังไง โอเคเช้าอยู่ โอ้โหแม่งคำนวณผิด ต้องลงไปอีกรอบแล้วมันเสียเวลาตรงตรงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยโอ้ my god พระเจ้า ผมว่าอัดคลิปนี้เสร็จผมไปอาบน้ำดีกว่าโคตรร้อนเลย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ ร้อน ร้อน ร้อนโพด วิ่งหายทั้งต้นเลยว่ะสวย ไม้ขาวเราจะรักษาไว้ก่อนนะไม้ อนุรักษ์ เอาไว้สร้างบ้านแต่ไม้โอ๊กเราต้องตัดไปใช้ก่อน โอเคได้มาเยอะอยู่ อยากได้มอดดูดของด้วยอ่ะ หัวอะไรวะน่ะ เนี่ยดูดิของมันตกเกลื่อนมาก แล้วผมกำลังพยายามเซตระบบ stream อยู่นะครับก็เดี๋ยวน่าจะได้ stream เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวขอเซตอ่าพวก หน้าจอ donate เออ donate ผมต้องผมจะเปิดระบบ donate ละแบบไม่ไหวละช่วงนี้แบบร้อนเงินอย่างมาก นะ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ละ ก็น่าเดี๋ยวเปิดระบบ donate นะแล้วก็ ทำอะไรให้เรียบร้อยกัน มันต้องเคลียร์หลายอย่าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน โอคืนเท่านี้ก่อนก็พอแล้วมั้ง วะ เข้ามาให้ข้างใน นั่นแหละนะ เดี๋ยวต้องทำ ผมว่ามันน่าจะ stream Minecraft ไม่ไหว อืม เคาน์เตอร์ไหว เอ่อ มอนฮันไม่แน่ใจ Terraria ไหวแน่ Stardew ก็ไหวอยู่แล้ว วะ ได้เป็นมาห้าลูก ขอบคุณมาก มันมีเกมอะไรไหววะ Valorant เนี่ย ไม่แน่ใจถ้าปรับต่ำสุดเนี่ย มันจะไหวไหม แต่ผมว่าน่าจะไหวแหละ ว้า ร้อนมาสุดๆ งั้นผมขอปิดคลิปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ อ่า ขอขอบคุณทุกการติดตามทุก อ่า ยอดวิว ยอดไลค์ ยอด sub นะครับ ก็ นะ ขอขอบคุณจริงๆเลยนะครับ ที่ติดตามกัน ตอนนี้ไปแล้วครับ อย่าลืม เออ เออ พูด พูดเสร็จแล้ว เอาพูด พูด เอาเรียงใหม่แป๊บ อ่า ก็ขอขอบคุณ ที่รับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เจอเกม เจอกันครับ บาย บายครับผม